Okay, uh, thank you very much. And that is sadly a conclusion of Kita Mantana, uh, the sharings of transnational sound and Taba beat, uh, and Taba beat นะครับ วันนี้ก็นะครับก็ถึงนะครับจุดสิ้นสุดนะครับของอาการแสดงดนตรีนะครับชุดคีตามันธนะนะครับ การปะทะสังสรรค์นะครับของ เสียงแล้วก็จังหวะข้ามพรมแดนนะครับ ก็ใน ในอันดับสุดท้ายนะครับในการจะในก่อนที่เราจะจากลากันในวันนี้นะครับ ก็นะครับจะขอเรียนเชิญนะครับ รองศาสตราจารย์ดรสันติ ฉันทวิราชวงศ์ที่ปรึกษาอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ให้เกียรติขึ้นมามอบของที่ระลึกนะครับ แก่นักดนตรีแล้วก็ นะครับ นะครับวาทยากรนะครับ แล้วก็ผู้ประพันธ์ดนตรีของเราครับ ของขวัญก่อน ของขวัญก่อน นะครับ อันดับแรกนะครับ นักร้องรับเชิญนะครับ คุณอรุณีบาก้าครับ นะครับ Uh, next, our guest conductor, uh, Mister John Tasker. And please come to the center stage. Oh, okay. <laughs> Yeah. Uh, Mister Kuchit Pamra. ครับแล้วก็ขอ เชิญตัวแทนนะครับจาก วง Chamber Orchestra แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ มารับนะครับช่อดอกไม้ นะครับ นะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับที่ได้ให้เกียรตินะครับมาร่วมงานกับเราในวันนี้นะครับ เราก็หวังว่านะครับการปั่นนะครับการกวนนะครับท้องสมุทรนะครับแห่งเสียงดนตรีในวันนี้นะครับจะได้สร้างนะครับความดื่มด่ำนะครับแล้วก็ความชื่นชุ่มชื่นใจนะครับให้กับเรานะครับก็ Lastly, I would like, you know, uh, on behalf of the organizer of the event, you know, I would like you know, to uh, thank you, you know, all of our audience, you know, to be with us here today. And you know, we hope that this magical sound of, you know, from the churnings of music, you know, would uh, uh, would you know help you, you know, to with you know at least you know help you, you know, to enjoy you know, this evening. So. Uh, well, let us take a group photo together. <laughs> Okay. <laughs> No. นะครับ uh, may I invite you know, His Excellency Rakesh Singh, yes, uh, and Madame. Uh, yes, can you, can you go up on stage, please? On stage.